สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีเวลาอยู่บ้าน ป้าอ้อยก็หาเรื่องทำค่ะ จะไปเล็มกิ่งต้นเมเปิ้ลหลังบ้านค่ะ เรามีเมเปิ้ลต้นใหญ่3ต้นอยู่หลังบ้าน คนที่นี่นิยมเล็มกิ่งไม้ที่อยู่ด้านล่างออก เพื่อให้ต้นไม้ของเขาสูงขึ้นไปอย่างท้องฟ้า และด้านล่าง โล่งโปร่งสบาย การตัดกิ่งไม้หากมีเวลาเราควรจะตัดและเล็มตั้งแต่มันยังเล็กอยู่ เพราะหากมันใหญ่โตขึ้น เราจำเป็นจะต้องจ้างผู้มีประสบการณ์มาทำการตัดให้ การตัดและเล็มต้นไม้ที่นี่ ราคาจะแพงมาก หากเป็นต้นทั้งต้น ราคาตั้งแต่ 1,000 จนถึง 2,000 เหรียญ US ดอลลาร์ สิ่งที่ป้าอ้อยทำก็ทำได้เพียงเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้กิ่งของมันใหญ่โต และจำเป็นจะต้องทำการตัดโดยต้องใช้เลื่อย หรือต้องออกแรงมากกว่านี้ งานเล็กๆน้อยๆเช่นนี้หากทำได้ก็ยินดีที่จะทำและอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของที่บ้านให้คุณลุงได้ไปทำงานอย่างอื่นได้ด้วย หลังจากเล็มกิ่งเมเปิ้ลเล็กๆน้อยๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าอ้อยจะพาไปให้สัตว์ในฟาร์มกินค่ะ ไปดูกันค่ะ จะเอาไปให้ตัวอะไรกิน นกม็อกกิ้งเบิร์ดมาเต้นรำอยู่หลังบ้าน พวกเขาจะมาที่นี่กันเป็นจำนวนมากในช่วงนี้ ได้แล้วค่ะ ตัดเสร็จก็แบกใส่บ่าเดินเดินเดินไป เดินไปไหนเอ่ย เดินไปที่โรงนากันค่ะ ไปที่โรงนาเพื่อเอาไปให้น้องแกะที่โรงนากิน น้องแกะรู้ค่ะว่าต้องมีของมาฝาก ออกมายืนคอยกันหน้าสรอนทีเดียว สาวๆและหนุ่มพากันมากินใบเมเปิลกันอย่างอร็ดอร่อย ใบเมเปิลน่าจะมีรสชาติที่แปลกไปอร่อยกว่าต้นหญ้าที่อยู่ในฟาร์มที่พวกเขาต้องกินกันอยู่ประจำ เพราะฉะนั้นเวลามีใบไม้อะไรที่มาให้ และป้าอ้อยเคยเห็นเขากิน เขาก็จะกินกันอย่างสนุกสนานบางครั้งเราก็อยากให้เขาได้กินอะไรอร่อยๆ เพราะเราเองบางครั้งเราก็มีอาการเบื่ออาหารเช่นกัน กินกันให้อร่อยนะ แล้วจะหามาให้กินบ่อยๆ ความสุขค่ะ เมื่อเราเห็นพวกเขาเจริญอาหาร เขาไม่เบื่ออาหาร เราก็รู้สึกเป็นสุขใจขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเที่ยวบ้านในชนบทอเมริกา และหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ.